สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย งวดของวันที่ 31 เดือน 1 ปี 69 นะครับผม สูตรแยกนอยเมื่อวานนี้เข้า 3 นอยนะ หลุดนอยหนึ่ง ก็จะเข้าเป็น กาซาดนะ 64473 เมื่อวานนี้เข้าตรงๆ 3 นอยเลย 73 ตรงๆ เป็นตัวกัน หวยฮานอยพิเศษ 57114 ผมให้ 7 กับ 1 แล้วออกมา 71 นะ ผมก็ถือว่าเข้านะแบบเนี้ย ให้ 7 กับ 1 ออกมา 71 ถือว่ามานะทุกคนนะ 14 ตรงๆ อยู่ใน 6 คู่อยู่ VIP 698 698 แล้วก็ 72 72 เป็นตัวเน้นตรงๆ ฟัน 7 จะเข้า 72 ตรงๆ เมื่อวานเลขวินผมให้ 7 ให้ 1 ให้ 3 แล้วก็ให้ 0 ถ้าพี่ๆเอา 7 มาจับคู่กับ 1 ก็จะเข้าเป็นรอบพิเศษ พิเศษออกมา 71 หลุดปกตินะ ปกติไม่เข้าเลย มาตามกันต่อ ก็จะมาเริ่มจากฮานอยแรกกันเลยเป็นหวยฮานอยกาซาด หวยฮานอยกาซาดนะครับ เด่นวันนี้ 0 กับ 1 0 กับ 1 นะครับ ก็จะมี 04 06 07 14 16 แล้วก็ 17 นะครับ ตัวกัน 05 15 02 กับ 08 ตัวฟันนะครับเป็นเลข 0 ตัวเน้นก็จะมี 04 06 07 แล้วก็ 17 หวยฮานอยแรกฮานอย กาซาดนะครับ ก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็น พิเศษ ต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอยพิเศษ 3 ฮานอยวันนี้ก็เด่นเหมือนกัน ตัวเด่นก็ยังเหมือนกัน วันนี้ผมคิดว่าต้องมี 8 มาแหละ 8 กับ 4 8 กับ 4 8 5 8 0 8 9 45 40 แล้วก็ 49 นะครับ ตัวกัน 86 46 81 กับ 82 ตัวฟันนะครับเป็นเลข 8 ตัวเน้นก็จะมี 85 80 89 แล้วก็ 49 แล้วกัน ฮานอยที่ 2 ฮานอยพิเศษนะก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็น ฮานอยที่ 3 ฮานอยปกติ นี่แหละ 8 กับ 4 8 กับ 4 80 81 89 40 41 แล้วก็ 49 นะครับ ตัวกันนะครับ 87 47 83 กับ 85 นะครับผม ตัวฟันนะครับเป็นเลข 8 ตัวเน้นก็จะมี 80 81 89 แล้วก็ 41 3 ฮานอยวันนี้ผมให้ 4 กับ 8 นะ 8 กับ 4 ก็อย่าลืมเอา 8 กับ 4 มาประกบคู่กันแล้วกันนะ ไม่แน่อาจจะมา 8 4 ก็เป็นได้นะ เมื่อวานนี้ให้ 7 กับ 1 ก็ยังออกมา 8 ก็ยังออกมา 7 1 วันนี้ไม่แน่อาจจะออกมา 8 4 ก็เป็นได้ สำหรับหวยฮานอยนะครับ ปกติก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอย VIP อ่ะนี่แหละ 8 กับ 4 8 6 8 5 8 1 46 45 แล้วก็ 41 ตัวกันนะครับ 82 42 80 40 ไม่เอานะทุกคนเอา 49 ดีกว่า 80 แล้วก็ 49 นะครับนะ ตัวฟันนะครับเป็นเลข 8 ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี 86 85 81 แล้วก็ 41หวยฮานอยนะครับผมก็ จบไปแล้วสำหรับแยกนอย ต่อไปก็จะเป็นเลขวินนะครับนะ เลขวินก็มี 8 มี 4 มี 1 8 4 1 5 8 4 1 5 นะครับ ก็นี่เลยจับวินกัน 8 4 8 1 8 5 4 1 4 5 แล้วก็ 15 นะครับนะ สำหรับแนวทางหวยฮานอย ก็จบไปแล้วฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ